อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ซ้อมอะไรบ้างครับ
ก็ซ้อมทวนเชิงทวนเป้าเบาๆครับวันนี้ครับก็ถือว่าเบาครับวันนี้
ครับ สองยก
ครับ
ยกละกี่นาทีครับ
ยก6 นาทีครับ
6 นาทีเข้ากระสอบนี่กี่นาที
กระสอบก็6 นาทีครับ
แล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อ
ก็เล่นลมเล่นลมแล้วก็ เล่นลมเสร็จเล่นกำท้องเล่นอะไรก็ไปวิ่งครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
112ถือว่าทำได้เยอะ
สบายครับ
ล่าสุดเหลือเยอะไหมครับ
ก็ประมาณตอนนี้เกินอยู่ประมาณ5-6 ปอนด์
อ่าฮะ วันนี้ก็ซ้อมวันสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มทำหนัก
ใช่ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้ซ้อมหนักไหมครับ
ก็เตะเป้าวันละ5 ยกบางวันก็6 ยกครับลงนวม
ก็จิตรเมืองนนท์หนักอยู่แล้ว
ปกติ ครับผม
ใช่ไหมครับ
ก็ปั้มปกติครับ
ดูเนื้อตัวน้องดีมากนะอาจารย์เนาะ
ครับผมเด็กมันซ้อมนานครับเด็กตั้งใจด้วยเด็กมีความตั้งใจมุ่งมั่นว่าเขาจะเป็นมวยดังให้ได้ตามรอยพี่ของ
ครับ
อย่างเพชรมหาชนอย่างเงี้ย
ตามรอยพี่เพชรมหาชนเนาะ
ใช่ครับผม
น้องเจอเก๋าๆนี่มีใครบ้างครับ
ก
ก่อนห็น้านี้
มี ก็ครั้งล่าสุดนี่ก็ฟ้าลั่นก็ถือว่าใช้ได้กระดูกกระเดี่ยวเขาดีนะแต่เราผ่านได้
แต่บรรลือฤทธิ์ที่จะเก๋ากว่าฟ้าลั่นไหมหรือว่า
ครับก็บรรลือฤทธิ์นี่กระดูกกระเดี่ยวเขาจัดมากอะเบอร์ต้นๆของรุ่นเนี้ย
เป็น
แต่
เด็กดองเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
กระดูกแข็งแต่ตัวไม่โตละ
ครับผม เราก็อาศัยร่างกายความสด สนุกครับคู่นี้ผมรับรองว่าสนุกครับ
เขาน่ากลัวตรงไหนบ้างครับ
ก็มีแข้งซ้ายหมัดซ้าย ที่น่ากลัวเตะขาก็น่ากลัว
อาวุธหนักเนาะ
ใช่ครับต้นๆนี่อันตรายมาก
อาจารย์ดูรูที่จะกินนี่มีรูไหนบ้าง
ก็ ท้ายๆก็คงจะเบียดปั้มใน
อ่าฮะ
ครับเพราะถ้าจังหวะ เราเป็นรองนิดนึงเราก็ต้องเดินแล้ว
อ่าฮะ
จังหวะเราหลุดเราอะไรเราก็คงจะให้เด็กเดินเร็วขึ้น
อ๋อดูว่าจังหวะเราจะความเก๋าไปลองเขาแน่
ครับผมแต่ถ้าว่าวงนอกกินเราไม่ได้วงในก็กินเราไม่ได้แน่นอน
อ๋อ
ถ้าวงนอกเราชนะคือเหมือนเราชนะเลย
มีสองช้อย
ครับผมแต่ว่าถ้าเราเป็นรองวงนอกเราก็พยายามทีนี้เราก็จะใช้ความสดเราเบียดเข้าไป
เพราะเรายังมี ถ้าเป็นรองวงนอกก็ใช้ในสดกว่าแน่
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับสดกว่าแน่
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม